เขาก็ยกฐานให้สูงขึ้น แล้วหลังจากนั้นก็พบว่าใต้ฐานเนี่ยบรรจุชิ้นนี้ไว้นะครับ ซึ่งเป็น พระกระกระดูกพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพราะว่ามีผู้เขียนบันทึกจารึกเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นแผ่นทอง ซึ่งแผ่นทองปัจจุบันเนี่ยได้หายไปแล้วนะครับ ถูกยกสูงขึ้นมา แสดงว่ามีความเป็นไปได้ว่าที่เนี่ย เป็นปราสาทขอมเก่า สิงห์ตัวนี้นะ ใต้ฐานนี้ใช่ไหมครับ ที่พบพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ศูนย์ห้านะครับงวดนี้ศูนย์ห้านะครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนก็ เมื่อคืนก็พักที่ห้องศูนย์ห้าเหมือนกันครับ องค์พระประธานที่จะเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจันทบุรีจริงๆเนี่ยต้องเป็นหลวงพ่อทอง คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ท่านให้เราชม พระพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ